ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family ก็มาอยู่ที่บ้านสาวทอกนะครับ บ้านในหนองเดิ่น เมืองอาสพอนแขวงสะหวันนะเขตครับผม เมื่อนี้ก็มีกิจกรรมมาเฮ็ดครับน้องๆ มีสาวทอกแหน่สาวค่ำแหน่แล้วก็หมู่เพิ่นหลายคนครับมากินข้าวเที่ยงนำกันอ่าฝากติดตามไว้เด้อครับ นี่ตอนนี้ก็มาชมเฮือนครัว ผู้ไทยแท้ๆครับผมโอ้ยบรรยากาศดีครับพูดนะ สบายดีสาวทอก
สบายดี
โอ้พูดนะครับเฮือนครัวดังไฟจะเฮ็ดอาหารกินกันได้มื้อนี้ มีหลายเมนูฝากติดตามเด้อ สบายดีสาวค่ำ
สบายดี
สาวค่ำครับ ตำบักหุ่งเด้อมื้อนี้ ตำบักหุ่งกับปิ้งหมูก็มี ทอดปลาหมึกนำ เฮ็ดแจ่วอีก ลวกผักโอ้หาเมนูเด้อครับมื้อนี้ ฝากติดตามเด้อ อยู่ลาวเพิ่นก็บ่อึดทันได้อึดไม้ปานใดยังมีไม้ ดังไฟอยู่ ก็ใช้ ใช้ถ่านเอาเรือนครัวผู้ไทยแท้ๆครับ จะมีบุตรซ้ำ มีหยังแหน่ล่ะนี่ มีไอ้ ตอกข้าวก็เอามาไอ้อันนี้ไว้เพื่อจะให้มันอยู่ได้โดนมอดบ่กัดมอดบ่กัดครับมอดบ่กิน เรือนครัวแท้ๆเลยครับโอ้บรรยากาศดีครับ นี่ก็แบ่งหน้าที่กันเฮ็ดครับ เช้าค่ำ ฝากบักหุ่ง ตำกินเรื่อยจะบ่บักหุ่ง
ตอนนี้อยู่
แสดงว่าตำแซ่บเด้อซั่นเนาะ
หนูแสบไหม
เออ ใส่นั่นใส่นี่เข้าไปก็แซ่บดอกแป้งนัวหลายๆ เจ้าทอก เจ้าของบ้านเด้กัน จะปิ้ง สบายดีสโบ
สบายดี
โอ้มื้อนี้ก็ได้พ้อกันอีกแล้วได้แก๊งเพิ่นนี่ มีหน้าที่แผนกล้างผักได้มื้อนี้ เฮ็ดลวกแจ่วเฮ็ดแจ่วสูตรแซ่บๆกินกับลวกผัก หลายเมนูครับมื้อนี้ ฝากติดตามด้วยเด้อครับ โอ้ สาวทอกผ่าหัวเป็ดเด้อนี่ครับ ปิ้งหัวเป็ดอ้า โอ้คักแต่ว่า โอ้ตัวใหญ่คัก หัวเป็ดหลังจากลาบมาเมื่อคืนนี่ เขาก็เอามาปิ้งใส่ดี ขมๆกิน ระวังมือเด้อ ป๊าดครับ สาวค่ำก็ได้ผักหลายแต่ ป๊าดมากินผักอยู่บ่สาวค่ำ
มักอยู่
เออผู้ดักทั้งผักสดผักหยังทั้งเอาไปแบ่งไปลวกน้ำครับเอาฝากติดตามเด้อครับ สบายดี
สบายดี
เป็นยังไงเป็นไข้ ปวดหัวอยู่บ่
โอด
ไข้แน่แล้วบ่
ยัง
น้องอนงเพิ่นก็นางเอกประจำช่องเฮาเมื่อคืนเพิ่นนอนดึกอากาศเย็นเด้ล่ะ ก็มีอาการปวดหัวนิดหน่อยครับแต่ว่าก็มาเล่นๆนำหมู่คือกัน มากินข้าวนำกันเด้อ
ไอ้แฮม
บ่ให้เฮ็ดหยังดอกมื้อนี้
ไอ้แฮมก็บอก อืม
นี่สาวค่ำก็ สาวค่ำก็ย่าง จะเฮ็ดแจ่วเด้ครับนี่เดี๋ยวจะสอนน้องๆเพิ่นเฮ็ดแจ่วสูตรคนไทย เต็มสูตรเลยมื้อนี้
คักดีเนาะ
สอนผู้ไทยเฮ็ดแจ่วสูตรคนไทยจะแซ่บบ่ นี่ แผนกลวกผักเฮากับ สาวโบ รับผิดชอบลวกผัก ตำบักหุ่งแหน่เฮ็ดแจ่วแหน่ปิ้งหมูอีกเด้อครับนี่ พี่ หัวเป็ดนี่
มาสองมือ
ครับ ป๊าดลวกผัก โอ้บรรยากาศก็คึกคักนะมีดนตรีให้ฟังม่วนแต่มื้อนี้ เป็นได้เต้นอยู่บ่ซะทอก
เป็น เป็นตาเต้นไปละ
<laughs> โอ้ย หน้าตาอิ่มเอิบแท้นี่ โอ้ ผู้ดับครับผักจานบักใหญ่หนึ่งสำเร็จแล้ว
เออ เทาะเทาะปากนี่ก่อนเนาะ
เออครับ ทอดปลาหมึกก็มีได้ครับเด็กผู้น่ะ เปิดผู้น่ะ ผู้น่ะ โอ้ ปิ้งหมูขึ้นหลายครับเท่นี่กินจะคนละสะทอก
ห้าหกคน
อืมผู้น่ะ เช้าค่ำก็ตำแจวป๊าดสูตรไหนเด้ คือหลายครับแต่เช้าค่ำ ฮะ
ส่วนคนไทยอย่างนี้
คักแท้ แซ่บบ่ อืมเช้าค่ำเฮ็ดแจ่วแซ่บแท้ สุดยอดสุดยอด เอา เอาโอเค ป๊าดตำแจ่วสูตรสาวค่ำครับพุ่นน่ะสาวผู้ไทยป๊าด เจ้าคือตำได้หลายแท้แซ่บก็แซ่บสาวค่ำ มักบ่ตำแจ่วใส่ผัก งามงามงาม เอ้ยขนาดน้องนางเอกของเฮาน้องอนงเพิ่นว่าเพิ่นบ่สบายเพิ่นยังเสียสละมาตำบักหุ่งเด้อนี่ ตำแซ่บกว่าหมู่เพิ่นว่า บ่ไว้ใจหมู่ น้องอนงลงมือแล้วพู้นน่ะว่าฮวดจะว่าน้อยๆบ่พู้นน่ะ จนล้นโคกพู้นน่ะ อืม คัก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  ฝีมือน้องอนงไว้ใจได้ โอ้ สาวคำซอยแซ่บจะบอกสาวคำซิมว่างั้น
แซ่บ
น่ะเห็นบ่ผู้สาวผู้ไทยเฮ็ดแนวกินแซ่บเด้ครับ โอ้ยน้องอนงก็กำลังกลับมาชวนแหน่
มาเด้อกินน้ำ
อนงชวนดังๆแหน่
มากินข้าวนำกันเด้อ
เออน้องอนงก็ชวนน่ะสาวคำเด้บ่ชวนหมู่บ่
กินข้าวนำกันเด้อ
สาวโบเด้
มากินข้าวนำกันเด้อ
ว่าเนี่ยเออเดี๋ยวๆสาวโบเว้าผิดคนเด้สาวทอกสาวโบ
มาเด้อกินข้าวกันเด้อ
นี่ชวนเบิดซุคนล่ะครับป๊าดครับมื้อนี้กินข้าวนำวัยรุ่นสาวผู้ไทยอีกแล้วครับมื้อนี้ป๊าดมีอิหยังแหน่ล่ะนี่มีหยังแหน่ล่ะนี่สาวคำมีหยังแหน่มื้อนี้กินนำหมู่
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งกับหยัง
ปิ้งหมู
ปิ้งหมูก็มี
ทอดปลาหมึก
ทอดปลาหมึก ลวกผักอีกแจ่วฝีมือสาวคำอีกครับป๊าดตำบักหุ่งฝีมือน้องอนง
ตำหุ่งแล้วเนี่ย
อื ม
เหลงจะตำหุ่งก็
วัยรุ่น
อืม
วัยรุ่นสาวผู้ไทยเด้ครับนี่มีแต่ผู้งามๆเฮ็ดแนวกินแซ่บๆเอาจะขออนุญาตกินได้ข้าวนำผู้ไทยเพิ่นซะก่อนนะครับส้มซิมฝีมือน้องอนงน้องคำแหน่น้องทอกแหน่น้องโบแหน่สี่สาวเพิ่นซอยกันเฮ็ดเอาเดี๋ยวได้ผู้สาวน้อยแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
อันใดแซ่บ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งก็แซ่บปลาหมึกบ่แซ่บบ่ปลาหมึกน่ะ
แซ่บ
อืมครับผู้น่ะผู้สาวผู้ไทยน้อยป๊าดกินสองคนเอากินได้หลายเด้อ
โดย
มันคือเว้าม่วนแท้อืมมื้อนี้ก็มีผ้าขาวสามัคคีอีกแล้วครับกินผ้าขาวสามัคคีครับวัยรุ่นผู้สาวบ้านหนองเดิ่นเมืองอาสพอนแขวงสะหวันนะเขตเด้อมื้อนี้บ่าวฮวดเพิ่นก็พามาเยี่ยมน้องๆเพิ่นอีกแล้วเฮ็ดบู๊ยครับเป็นแต่ออนซอนครับแนวกินมีแต่แนวแซ่บๆเด้อบัดนี้เอาต้มไอ้ต้มมันฝีมือไผล่ะนี่ซาโบฮะ
โอ้ยฝีมือสาวนุ่ง
ฝีมือสาวนงโอ้อนงคือเก่งคักแท้ตำบักหุ่งก็แซ่บนี่นะครับมีต้มมันแหน่มีกล้วยแหน่มีไอ้หยังนี่กล้วยแขกบ้านเจ้าเอิ้นหยังว่าบางหวดตัวนี้
กล้วยทอด
กล้วยทอดบ้านภาษากลางเอิ้นกล้วยแขก โอ้ครับนะ
กล้วยทอดแล้วมันทอด
มันทอด
อืมกินมันทอดนี่นะแซ่บ
โอ้เพิ่นเด้อผู้สาวก็มักหวาน
แปลกๆเนาะนี่
วัยรุ่น
คุ้นๆเนาะ
เอาสำหรับคลิปเอ
คุ้นๆ
กินข้าวนำสาวผู้ไทยบ้านหนองเดิ่นเมืองอาสพอนแขวงสะหวันนะเขตก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family นะเด้อ
เห็นอยู่บ่ เห็นหน้าเขาอยู่บ่
ปาดครับ เฮียนครัวสาวผู้ไทยได้อครับเนี่ย อืม เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำต้องใช้ฟืนอยู่ยัง สภาพดั้งเดิมอยู่เด้อครับเนี่ย